พ่อ อะไร เฮ้ย มันสั่นอะอะไรสั่นอะพี่บัวมันสั่นเฮ้ย เฮ้ย เอาไงอะ หายไปไหนกันหมด อย่าได้ก็ไม่มีทางแล้วเนี่ย ทำไงดีอะ มาดิค่ะ
ก็เพิ่งกลับจากการทัศนศึกษามาก็เหนื่อยแทบแย่เลย
ใช่เหนื่อยมากอะ
กลับบ้านกัน
เธอเดี๋ยวนะเราอะไปดูข่าวช่วงเนี้ยมีโรคระบาดมันเป็นโรคอะไรสักอย่างนี่แหละเราทำให้คนเป็นซอมบี้ถ้าโดนเชื้อนั้นอะมันจะทำให้เราติดเชื้อนั้นและกลายเป็นซอมบี้ได้
เรารู้สึกเหมือนเคยได้ยินข่าวนี้ที่ต่างจังหวัดนะแสดงว่าเรื่องนี้มันเรื่องจริงใช่ไหม
แล้วก็เนี่ยมีเพื่อนบ้านเรานั่นแหละได้ข่าวมาว่าเขาอะเพิ่งไปต่างจังหวัดมาแล้วก็กลับมาไม่รู้ว่าติดเชื้อหรือเปล่าเขาติดเชื้อมา
ถ้าเขาติดเชื้อนี่แบบ
โอ้โหเราต้องรีบย้ายบ้านเราจะไม่อยู่ด้วย
แต่ไม่ไรเพื่อความปลอดภัยเราลองไปดูที่บ้านก่อนเพื่อความชัวร์ดีไหม
โอ้ใช่แต่เรากลัวจังเลยอะเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะเนี่ย
ถ้าเห็นใครพฤติกรรมที่แปลกๆก็อย่าเข้าใกล้ดีกว่านะ
ใช่มันอันตราย เฮ้ยเธอเห็นไหมนั้นมันลังอะไรอะ อะไรอะไปดูอะไรอะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเราไปลองไปเปิดดูกันไหม
อย่าเปิดอย่าเปิดดิถ้าไปส่งมาทำไงดีอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรช่างเหอะเราอยากลอง
แต่เธอเปิดคนเดียวไปเลยไปไป
ไม่เป็นไรเรายืนเฮ้ยแต่เรากลัวเราไม่อยากเราไม่ไว้ใจเราไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราไปบอกพ่อแม่ดีกว่าเออไปบอกพ่อแม่ดีกว่า
เราไปกันก่อนนะ
กลัวทำไงดีอะ
รีบเข้าบ้านเลยดีกว่า
เฮ้ย
บ้านล็อกอะแสดงว่าพ่อแม่ไม่อยู่แน่ๆเลย
เฮ้ยทำไงดีอะเฮ้ยน่ากลัว พ่อ อะไร เฮ้ยมันสั่นอะอะไรสั่นอะพี่บัวมันสั่นเฮ้ย เฮ้ยเอาไงอะ จำได้ไหมที่เราเล่าข่าวให้เธอฟังอ่ะคนที่ติดเชื้อนี้เขาอ่ะจะมีกล่องมาวางหน้าบ้านแบบคล้ายๆโลงศพแบบนี้เลยเธอ แล้วถ้าเขาเปิดรู้ไหมไปเปิดโดยไม่รู้ตัวซอมบี้จะโผล่ขึ้นมาแต่บางคนน่ะอยู่ดีๆซอมบี้โผล่ขึ้นมาเองเลย
แล้วแสดงว่านี่กล่องมันหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว ทำไงดีมันถือเชื้อซอมบี้อยู่เฮ้ยจริงเหมือนที่เธอว่าเลยอะเฮ้ยทำไงดีเฮ้ย เราจะเป็นลมทำไงอะเฮ้ย
เราต้องรีบอัดทุกอย่างอัดวิดีโอทุกอย่างเอาไว้ เพื่อที่จะบันทึกว่าทุกอย่างมันคือเรื่องจริงข่าวลือไม่ใช่ข่าวปลอม
เฮ้ย เราใช้ด้วยเราไม่ได้โทรศัพท์มาระวังไวรัสนั่นนะถ้าเราโดนขว้างใส่เราอาจจะเป็นซอมบี้เฮ้ย มันมาแล้ว
เฮ้ยมันมาควันอะไรมา
มันคือเชื้อไวรัสถ้าเราโดนเชื้อนั้นอ่ะเราจะกลายเป็นซอมบี้
เฮ้ยแล้วเราจะทำไงล่ะ
เชื้อก่อนแรกเลยนะ คนติดเชื้อ นี่
พ่อแม่อุ้ยขอบคุณนะเร็วๆขอบคุณนะควันจะได้ไม่เข้าจมูก
ใช่
ไม่ไรเพราะตอนนี้พวกเรามี เฮ้ยมาแล้วแต่ตอนนี้มาเราถ่ายวิดีโอไว้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยหลักฐาน
เร็ว งั้นเราคิดว่านะเราควรที่จะแบกเขาเข้าโลงศพไปดีไหมเหมือนเดิม
เราว่าต้องใส่ถุงมือก่อนนะ
ต้องคิดดีๆมา
นี่ เดี๋ยวฉันแจกให้เราต้องล้างมือก่อน
ใช่
ใช่ขอด้วย ทำไมมันผิดไม่โดน
เฮ้ยชิด โอเคดีฉีดไปเรื่อยๆ เนี่ย
ดื้อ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 
ถ้าสมมติเชื้อไวรัสซอมบี้นั้นกลายเป็นเชื้อไวรัสจริงๆ เพื่อนๆก็ควรที่จะ take care ตัวเองให้มากกว่านี้ และก็หมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่บ่อยนะคะ ถ้าเพื่อนไม่ทำกฎข้อสำคัญนี้ เพื่อนๆก็จะ